ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
นี่กาแฟแก้วละ10 บาทเองเหรอครับ
ใช่ค่ะคุณพี่ มีทั้งกาแฟชาไทยโกโก้ชาเขียวเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่คุณพี่คะถ้าคุณพี่น่ะอยากจะนั่งชิลๆตามสบายนะคะ เชิญด้านในร้านได้นะคะ
โอ้ยดีจังเลยนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมรีบเดี๋ยววันหลังผมมาจีบใหม่แล้วกันนะ
ยินดีค่ะ
เอ้ ยนี่
คนสวย
ค่ะ
เก็บตังค์ครับ
ได้ค่ะ คาปูชิโน่ไม่ได้สั่ง มอคค่าไม่ได้สั่ง ลาเต้ไม่ได้สั่ง เอสเปรสโซ่สั่ง2 แก้ว70 บาทค่ะ
และที่ไม่ได้สั่งจะพูดทำไมเนี่ยครับ
ให้มันยาวๆ
พี่ตั้มพี่
อะไรอะ
ยืม200ดิ
โอ้โหนี่ของเก่า150ยังไม่คืนฉันเลยนะเว้ย
ไอพี่ตั้มแค่นี้มึงทำเป็นทวงเหรอเนี่ย
ทวงสิวะแกยืมฉันไม่เกือบเดือนแล้วนะเว้ยยังไม่คืนฉันเลย
เฮ้ยพี่ผมยืมพี่ไหนเนี่ย
ที่เชียงใหม่
คนอย่างผมมีสัจจะยืมที่ไหนผมคืนที่นั่น
อ้าวงั้นเอามาเลย150
เอาก็บอกอยู่นี่ไงว่ายืมที่ไหนคืนที่นั่นยืมที่เชียงใหม่ก็คืนที่เชียงใหม่ดิวะ
แล้วจะไปเชียงใหม่เมื่อไหร่
ไม่มีกำหนด
อ้าว โอ้โอ้โอ้
จ่ายค่ากาแฟกันไปเลยไม่ต้องมาเถียงกันอ๋อ ทำไมตีเนี้ยนะคู่เนี้ยมึงอะ
ลุงก็รู้ทันแล้วอะ
ลุงสิ
อ๋อนั่นไงนั่นไง
จ่ายมาเร็วๆเสียงนี่ไม่ค่อยมีนะว่าเฮ้ย
เอาไปก่อนดิ ดียาภาษาล่างอยู่หรือเปล่า